เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Smashy City นั่นเองนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันนานกับเกมนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า monster นี่เพิ่มขึ้นเยอะกันเลยทีเดียวนะ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาใช้ monster กี่ตัววะนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะ จะใช้ กี่ตัวดี ก็ตัวนี้นะครับกับ ไอ้มอมมี่กับไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้เจ้าซอมบี้แฟรงกี้เนี่ยนะฮะก็ เป็นชนิดเดียวกันเลยฮะ แบบเดียวกันเป๊ะๆนะฮะ ก็มันเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือไอ้ที่นี่มันพันผ้านะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ไอ้ปรสิตนะฮะ แล้วก็ใช้น้องหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ ใช้กุ้งแมนนะฮะ แล้วก็ สลามสีแดงนะฮะนี่นะครับบ๊อบ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะฮะไม่ใช่ขี้นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวอาร์มี่ คืออะไรนะสาย common นะฮะ จำตัวนี้ได้ครับท่านผู้ชมเป็นตัวที่โลกลืมนั่นเองนะครับ เดี๋ยว เราไปใช้กับตัวแรกกันเลยนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเหมือน มีเส้นยาวๆแบบนี้ฟาดออกมานะฮะท่านผู้ชม ซึ่ง ตัวนี้มันไม่มีหน้าตานะแม่งโคตรน่าเกลียดนะท่านผู้ชม แม่งดูกุยมากครับท่านผู้ชม ถามว่าเงินในเกมนี้หายากไหมนะหาโคตรยากนะครับ ถ้า คือต้องเล่นเก็บตังค์มากๆแล้วไปสุ่ม monster นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะอยู่ไม่ได้นานในเกมนะ เดี๋ยวแม่งก็ตายเลยฮะดู หัวใจมันลดไวมากนะ ไอ้ระเบิด น้ำบนหน้าตาดีฮะ โอ๊บแม่ง ระเบิดกระเด็นเป็นโกโก้คันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็มาพบกับตัวที่สองนะฮะ อามี่นะฮะอ่านอย่างนี้ป่ะไม่รู้นะฮะก็อ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นท่ากัดนะครับ ก็ลองไปทดลองใช้มาดูแล้วฮะ ถ้าไม่ตายมันก็คือกัดรัวๆเหมือนหมาบ้านั่นเองครับท่านผู้ชม แบบนี้เนี่ยแดกแม่งเลย <laughs> ง่ำง่ำอร่อยนะท่านผู้ชม มา กัดแม่งฟัดแม่งเราเจอระเบิดแล้วนะ บูม
บอกแล้วก็พักเหนื่อยหน่อยดิ นั่งเป่าพัดลมพักเหนื่อยก่อน เป่าพัดลมพักเหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำ
กัดเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถามว่าต้นเหตุที่ทำให้เราตายนะก็คืออะไรนะ
อย่าเล่นน้ำลาย
รถถังนะกองทหารนะฮะก็คือว่า
ทำให้เห็นแบบนี้
ถ้ามันตามมาข้างหลังแล้วเราหันไปนะฮะ
เล่นน้ำลายไม่ได้
เลือดเราจะลดอย่างโคตรเร็วนะ แดกแม่ง มีรถดับเพลิงด้วยเหรอนี่
เล่นกันสองคน
เราเพิ่งเห็นนะนี่
เล่นสองคน
หรือว่าเห็นแล้ววะ
จะไปไหน
หรือว่าไม่มีอยู่แล้วแล้วเราไม่เห็นวะ ใช่ไหมไม่รู้ ปากนี่นะโคตรกว้าง
ปังปอนเล่นกับปังปอน
ก็อาจจะรีวิวไม่ครบนะฮะ
ปอนมาเล่นกัน
ก็เนื่องจากมันขึ้นมาให้ทดลอง monster นะเดี๋ยวเราจะทดลองตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวนะ หัวใจมึง5ดวง ผมว่าอาจจะรีวิวไม่ครบแล้วครับท่าน เนื่องจาก อะไรก็ไม่รู้นะเนื่องจาก เกิดข้อผิดพลาดเพราะว่ามันมีขึ้นมาแบบนี้ก็ ทดลองใช้ monster นั่นเองนะครับ กว่ามันจะตายฮะคิดดูท่าน เข้ามาเลย ข้าไม่กลัว โคตรโหดนะฮะตัวนี้ เลือกถูกแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใช้มันให้ดูนะ ถ้าสุ่มได้นะ ถ้าเราหันไปข้างหลังเราจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะเกิดแบบนี้ฮะ นี่ฮะปิวนะฮะสตันเลยนะฮะกู หายอะไรนี่ มาดูตัวต่อไปก็คือกุ้งแมนนะฮะ จะเป็นตัวธรรมดานะที่กากสัตว์รัสเซียนะฮะ แค่มันเป็นกุ้งสองขาเดินได้นะครับ หน้าตาโคตรเลวนะ
โอ้ยตอนนี้เนี่ยมันก็เสียงเด็ก
ว้า เข้ามาเลยข้าไม่กลัว ตัวนี้เลือดมันลดช้านะฮะ มันอึดนะฮะตัวนี้แต่ว่ามัน พลังโจมตีมันกากมากมัน พูดอย่างเดียวนะรู้อย่างเดียวว่ามันกากนะฮะ แต่มันอึด แต่การโจมตีมันกากนะว่างั้นนะใช่ ใช่ใช่ มา
เจ๊
ตายแล้ว กุ้งมีซิกแพคด้วย มา ต่อไปเอ้ย ฟักอยู่ นี่กูต้องเล่นอีกหนึ่งตาใช่ไหม ขออภัยกันอีกทีนะครับก็เนื่องจาก กดไปโดน นะฮะ ขออภัยเป็นอย่างสูงนะฮะ ก็ดีนะฮะก็ถือว่าได้เก็บตังค์ด้วย แต่แต่ละตัวนะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากยกเว้น ทรงรูปร่างมันนะฮะ ปัดปัดปัดสะบัดฉันปัดปัดทุยไม่ใช่แล้วนะฮะ แม่งเล่นมุกไม่หาพากูเครียดนะฮะคนดูบอก เหรียญมันหายไปแล้วเหรอ ที่หายไปกับตาเลย เดี๋ยวจะปล่อยแล้วฮะอันนี้ไม่ได้บังคับเลยนะฮะ บังคับดีกว่านะ เมื่อไหร่กูจะตายนะฮะ หันไปข้างหลังดีกว่าฮะ เราจะได้เจอรถถังแบบนี้นะ มีกระดาษเฟี้ยฟ้าราตักผ้าไหมล่ะเพื่อน ต้องค่อยๆกด อย่างมีวิจารณญาณในการรับชมนะ มึงมาเต้นอะไรตอนนี้เนี่ย ตัวไหนอีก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  ก็จะเป็นตัวนี้ น้องหุ่นยนต์นะครับ นั่งหมุนโคตรโหด ช็อตมีเครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยเหรอ It's just stupid fucker นี่กูบ่นเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ ว้าย ทำไมมันเงียบจังวะ แบบไม่มีรถตามตูดมันกูมาเลยเนี่ย ปกติหนึ่งดาวแล้วเฮลิคอปเตอร์แม่งจะมา หนึ่งลำนี้บินติดตูดมาฮะ หมุนแม่งฮะ ปั่นแม่งเลย เดี๋ยวมึงโดนตบนะฮะ
5 บาทจ้ะ
ตัวนี้ตายยากนะฮะท่านผู้ชม
ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวยายหยิบให้
เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันนะฮะ
ขาใหญ่ขาใหญ่ ขาใหญ่ขาใหญ่
ตบแม่ง นะฮะก็มีข้างนอกเสียงนอกนะครับเป็นเสียงรบกวนนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากหมามันหอนนะฮะ แม่งนั่งอยู่หน้าบ้านเลยฮะหมากู ไล่กัดคนอื่นไปทั่วเลย กดยาเมดทุยไม่ใช่แล้วนะ ดูตัวต่อไปกันนะฮะตัวสุดท้ายเอ้ย แม่งเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชม แล้วกูจะรอฮะ แบบนี้นะฮะ ตายเหนื่อยจริง เบื่อกับการรอ มา ได้เหรียญ3อันแล้ว เหยียบไม่ไหว ยาวเพียกแฟกเกอร์
เฮ้ยเอาอะไรจิ้มเนี่ย
มา ยิงเลย ใกล้ตายแล้วนะท่าน นี่กองคนแล้วครับหัวปิวเลยนะครับ